วันนี้ผมตระเวนไปดูสภาพน้ำออกจากบ้านหนองบัวน้อยอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ตามเส้นทางก็มี น้ำท่วม จะเข้าสู่บ้านโคกท่า ตรงไปก็น้ำพองครับ สภาพขณะนี้โรงเรียนบ้านโคกท่า ยังไม่มีน้ำท่วม
นี่คือถนนนะครับที่จะมุ่งหน้าสู่บ้านบึงเป่งอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณบ้านโคกท่า ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นครับ เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอน้ำพอง กับอำเภอเมืองขอนแก่น รถกระบะยกสูงก็ยังคงผ่านไปได้ครับ สภาพน้ำก็ลดลงไป บ้างแล้วครับสำหรับจุดนี้ครับ บ้านเรือนที่สร้างอาศัยติดถนนอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำครับต้องมีกระสอบทราย เพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปในบ้านครับ เห็นมีอะไรเนาะครับแขวนอยู่บนกิ่งไม้ แน่นอนครับ ป้ายทะเบียน เป็นของใครบ้าง ท่านผู้ใดที่เป็นเจ้าของทะเบียนรถหมายเลขบใบไม้หอหีบสามสามเก้าสองขอนแก่น ยอยักษ์กอไก่เจ็ดแปดหนึ่งสองขอนแก่นบใบไม้นอหนูแปดสามห้าสามมหาสารคามและ สามขอไข่ดอเด็กห้าสี่สามเจ็ดกรุงเทพมหานคร มารับได้ครับที่บริเวณปากทางเข้าเชื่อมรอยต่อระหว่างบ้านบึงเป่ง กับบ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นครับ